ดีดี้ขอเอาใจคนรักศิลปะนะคะพาไปดูฝีมือเจ๋งๆของสาวจังหวัดนครราชสีมานะคะคุณผู้ชมที่เขารังสรรค์ผลงานศิลปะออกมาจากขดลวดกลายเป็นผลงานที่สวยงามน่าทึ่งถึงขนาดที่มีลูกค้าจากต่างประเทศบินข้ามประเทศมาสั่งทำจำนวนมากเลยล่ะค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะโอ้โห
ครับ
สวยวิจิตรน่าทึ่งมากๆเลยนะคะถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงทำเนี่ยหลายคนต้องบอกว่านี่คือเป็นฝีมือของผู้ชายทำแน่ๆเลยแต่ดีดี้ยืนยันด้วยภาพนะคะว่านี่คืองาน
แต่ถามว่าทำพวกนั้นได้
handmade ฝีมือหญิงสาวชาวโคราชผู้มีใจรักงานศิลปะนั่นก็คือคุณน้ำผึ้งหรือนางสาวกฎชพันธ์รัตนะนะคะเป็นเจ้าของงานศิลปะโมเดลจากเส้นลวดหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นมังกรจากเกมและภาพยนตร์ตัวละครหุ่นยนต์นักรบจากภาพยนตร์ Transformer นี่คุณผู้ชมมีสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนรวมถึงเหล่ายอดมนุษย์โดยใช้อุปกรณ์คีมตัดลวดเพียง2อันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมรังสรรค์ผลงานออกมาแบบนี้คุณน้ำผึ้งเล่าให้ฟังนะคะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะทำงานประจำอยู่แล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือทำงานวาดภาพไปด้วยกระทั่งเริ่มมาศึกษาศิลปะลวดดัด แล้วก็ลองฝึกทำจนเกิดความชำนาญก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานตั้งใจทุ่มเท นะทุ่มเวลาสร้างโมเดลจากลวดดัดอลูมิเนียมเป็นเวลาถึง 26 ปีจนเป็นที่รู้จักของลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่บินข้ามประเทศมาดูด้วยตัวเองก่อนที่จะสั่งออเดอร์จำนวนมาก ผลงานใหม่ๆส่วนใหญ่คุณผู้ชมคะก็จะเป็นความต้องการจากลูกค้าที่อยากได้ตัวละครในเกมหรือตัวละครใน YouTube ก็พยายามที่จะสร้างงานตามใจลูกค้าจนเกิดเป็นผลงานชิ้นใหม่ๆตามมาเรื่อยๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นโมเดลที่สวยงามแล้วบางชิ้นนะคะก็ยังเป็นของเล่นให้กับเด็กๆได้อีกด้วยเห็นแบบนี้นะคะราคาคุณผู้ชม ราคาในงานศิลปะลวดอลูมิเนียมเอาจริงๆนะเริ่มต้นที่หลักสิบเท่านั้นเอง25 บาทเป็นต้นไปแล้วก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะคะแล้วแต่ความยากง่ายในการทำเห็นแบบนี้ใครสนใจปักหมุดอุดหนุนไปกันได้เลยนะคะร้านเขาอยู่ที่บ้านเลขที่79หมู่ที่3นี่คือหน้าร้านเขานะบ้านหนองหอยตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะหรือว่าติดต่อสอบถามทาง Facebook นี่แหละค่ะทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอแล้วนะคะก็คือ F4 Handmade นะคะคุณผู้ชมนี่สามารถแคปภาพเอาไว้ได้เลยนะคะน่าทึ่งจริงๆอ่ะใครจะไปนึกว่านี่เป็นฝีมือของ หญิงอ่ะหญิงสาวโคราชคนนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ